สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับวันนี้ผมพามานะครับมา ทานหมูสะเต๊ะนะครับ ชื่อหมูสะเต๊ะบ้านย่านะครับ เป็นหมูสะเต๊ะหมูนุ่มอร่อยนะครับร้านนอกจากจะ ขายหมูสะเต๊ะแล้วนะครับยังมีน้ำส้มคั้นนะครับ น้ำมะนาวคั้นสดจำหน่ายด้วยนะครับ ร้านชื่อร้านหมูสะเต๊ะบ้านย่าผมย้ำพิกัดง่ายๆนะครับถ้ามาจากตลาดสามแยกสันทรายมาทางเส้นสันทรายสายเก่านะครับจริงๆเส้นนี้ผมรีวิวร้านอาหารค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกที่เป็น เอฟ ซี ติดตามกันเนี่ยก็จะทราบว่า แถวนี้มีร้านอาหารอร่อยเยอะนะครับร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนจะถึงร้านน้ำเงี้ยวแม่ฟองนะครับเอาง่ายๆ เยื้องกับ บีเฟรนนะครับผมให้ดูนะครับบีเฟรนคลินิกทันตกรรมนะครับซึ่ง มาจากตลาดสามแยกสันทรายจะไปสันทรายสายเก่าเนี่ย ก่อนจะถึง จะไปทางสังขยอมว่างั้นเถอะนะครับ ก็ประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับร้านอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เป็นร้านที่ผมบอกเลยว่าร้านเล็กๆจิ๋วแต่แจ๋วนะครับแล้วก็เป็น Clean Food Good Taste นะครับร้านอาหารสะอาดรสชาติเยี่ยมนะครับ ก็เจ้าของร้านวันนี้ก็ น้องแบงค์นะครับ ก็เป็นเชฟนะครับทำหมูสเต็กนะครับเขาเรียกว่ารังรังสรรค์เมนูนะครับ ด้วยใจนะครับแล้วก็ยังมี วันนี้มีน้ำนะครับน้ำส้มคั้นนะครับน้ำส้มคั้นนี่มีสองสายพันธุ์นะครับรวมกันนะครับเป็นเขียวหวานกับสายน้ำผึ้งนะครับมาคั้นรวมกันก็เป็นน้ำส้มคั้นที่คั้นมาจากส้มแท้ๆเลยนะครับสดๆไม่ได้เจือปนน้ำนะครับอันนี้ให้ดูนะครับว่าน่าทานมากนะครับก็อย่าลืมนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ เส้นถนนสันทรายสายเก่าก็อย่าลืมนะครับ น้ำส้มคั้นน้ำมะนาวคั้นสดก็เริ่มต้นที่ราคาแก้วละสามสิบห้าบาทนะครับ ส่วนหมูสะเต๊ะนี่สิบไม้หกสิบห้าบาทนะครับก็เป็นราคาเริ่มต้น รับรองว่าหมูนุ่มน้ำจิ้มอร่อยนะครับ ขนมปังนี่แผ่นละ กี่บาทนะครับ แผ่นละแปดบาทนะครับก็ปิ้งให้เห็นเห็นกันทำสดใหม่ๆจากเตาหอมกรุ่นเลยนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับรับรองว่าอร่อยจะนั่งทานที่ร้านก็ได้นะครับร้านเป็นร้านเล็กๆนั่งสบายๆนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของร้านเขานะครับ เห็นไหมครับว่าน่าทานมากนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวก็จะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปชิม อาหารนะครับ ของอร่อยอร่อยนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้เป็นการส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็ส่งเสริมโดยเฉพาะร้านที่เป็นร้านประเภท Clean Food Good Taste นะครับ อาหารสะอาดรสชาติเยี่ยมนะครับให้ดูนะครับน่าทานมากนะครับสำหรับน้ำส้มคั้นก็เป็นน้ำส้มคั้นที่คั้นสดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับน่าทานมากนะครับ น้ำส้มคั้นนี่ก็เป็นน้ำส้มสองสายพันธุ์นะครับมีน้ำส้มเขียวหวานกับ สายพันธุ์สายน้ำผึ้งมารวมกันนะครับ นะครับให้ดูนะครับว่าบรรยากาศของร้านน่านั่งแล้วก็อร่อยนะครับ นี่สะอาดสะอ้านนะครับ ดูครับเตาเตอก็สะอาดเลยนะครับรับรองได้ว่า คนที่สนใจเรื่องสุขภาพมาทานได้นะครับ ครับติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่องของ TikTok YouTube Facebook และ Instagram นะครับจะพาไปทานแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆนะครับในราคาที่ไม่แพงและก็จับต้องได้นะครับเป็นการส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่เราด้วยนะครับโดยเฉพาะร้านอาหารที่ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชมไปชิมไปนะครับจะแนะนำก็จะเป็นร้านอาหารในกลุ่มของพวก Clean Food Good Taste นะครับถ้าเป็นรายการของผู้พันพาเที่ยวนี้ต้องเป็นร้านอาหารที่สะอาดนะครับรสชาติเยี่ยมด้วยและข้อสำคัญคือราคาไม่แพงนะครับก็ติดตามได้ทางช่องของ TikTok Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube Instagram โดยที่ช่อง TikTok เป็นช่องหลักนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับจะพาไปทานอาหารอร่อยๆแล้วก็รสชาติเยี่ยมๆโดยที่ เป็น Clean Food Good Taste นะครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้พี่ทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง